เราอาจจะได้ยินคำว่า UX แล้วก็ UI Designer ทำงานแตกต่างกันไหม
อ่า ที่เมืองไทยพยายามแยก UX Designer คนที่เป็น UI อ่ะจับไปคุยกับ User อะเขาก็จะแบบอักๆพูดไม่ถูกมันจะมีดีไซเนอร์ไม่กี่คนหรอกที่แบบเป็น
อ่า
extrovert อยากคุยกับ user คนกลุ่มนั้นเขาก็จะผันตัวเป็น UX Designer ความท้าทายสำหรับ UX UI จริงๆแล้วอ่ะคือเราจะ manage เราจะทำยังไงให้แก้ไขได้ทันไทม์ไลน์ไว้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ Career Unlock รายการที่จะพาไปพูดคุยกับอาชีพที่น่าสนใจ
Career Unlock
และปลดล็อกข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำงานค่ะ
ค่ะเข็มนะคะ
แป๊บค่ะ วันนี้นะคะทุกคนเราก็พามาอยู่กันที่ KBTG ค่ะ
ซึ่ง KBTG เนี่ยค่ะก็คือผู้อยู่เบื้องหลังค่ะในการเป็นผู้พัฒนาทั้งแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็ซอฟต์แวร์ต่างๆ ให้กับกสิกรไทยค่ะ
ใช่ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะพาไปสัมภาษณ์ UX UI Designer ซึ่งเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังในการพัฒนาแอป ออกแบบแอปสวยๆ ให้เราใช้กันค่ะ
แล้วก็ตอนนี้นะคะ แขกรับเชิญของเราก็รออยู่แล้วค่ะงั้นเราไปคุยกับเขากันเลยไหมคะแป๊บ
ไปกันเล
โอเค
ย และตอนนี้นะคะก็มาอยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วนี่ค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะคะ ก็อยากให้แนะนำตัวกับคนดูเรานิดนึงค่ะ ว่าพี่ชื่ออะไรทำตำแหน่งอะไรอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็background คร่าวๆค่ะว่าแบบเรียนอะไรมาค่ะพี่นนท์
เรียนอะไรโอเค ก็พี่ชื่อนนท์นะครับสัพพวิศิริผลอ่าตอนนี้เป็น Senior Designer อยู่ในบริษัท Beacon Interface นะครับ เป็นบริษัทในกลุ่มของกสิกร Business Technology Group เรียกตัวย่อว่า KBTG
อืม
ปริญญาตรีพี่จบจิตวิทยาครับจิตวิทยาองค์กืรมา
อ ม
แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองชอบด้านสายงานคอมพิวเตอร์มาตั้งแต่สมัยแบบมปลายละ
โอ้
อ่าแล้วพอพอจบ psychology มาก็เลยแบบผันตัวเป็นดีไซเนอร์พยายามหัดเองฝึกเองเรียนรู้ด้วยตัวเองมาตลอดครับ
ก่อนอื่นขอถามคำถามแบบ basic basic เลยค่ะว่า UX UI อะค่ะพี่นนท์คืออะไรทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อต้องเล่าเล่าย้อนไปก่อนเนาะตอนที่ตอนที่ทำเว็บไซต์อ่าตอนที่มันยังเป็นมีมีแพลตฟอร์มอ่าใช้คำว่าดีไซน์ที่เป็นเว็บไซต์อยู่อ่าเราก็จะเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
web design
อืมใช่ใช่
ทีเนี้ยพอมี mobile app อ่าทีเนี้ยคนที่เป็นดีไซเนอร์ก็มักจะทำได้ทั้งเว็บไซต์และ mobile app ด้วย
ค่ะ
ทีนี้มันเลยเริ่มมีคำว่า UI Designer มา
อ่า
ด้วยความที่ mobile app มันทำพัฒนาค่อนข้างง่าย คือพอออกแบบเสร็จแล้วอ่าก็ส่งให้ developer แล้วก็ build app ออกมาอ่าแอปมันก็จะเริ่มเยอะขึ้น แต่ทีเนี้ยสิ่งที่คิดส่วนใหญ่มันมักไม่ได้ถามคนที่ใช้งานจริงๆอ่ามันมันอ่ามัน
อืม เหมือนก็ ออกแบบไปแต่ว่าไม่รู้ว่าคนใช้งานจะแบบเป็นยังไงอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ ใช่แล้วใช่แถม แถมกว่าที่จะจับเป็น prototype เออจะจับออกมาเป็นเอ่อจับต้องได้จริงๆอ่ะมันจะต้องเป็นแอปที่บิวออกมาแล้ว
อา
พัฒนาออกมาแล้วเนาะมัน่เสียเวลาขั้นตอนนานมากเออแล้วพอออกมาเยอะๆเข้าอ่า
อืม
user ทั่วไปเขาก็จะเลือกเลือกใช้ไม่ถูกแล้วว่าอ่ะจะลงอะไรอ่ะอันนี้ก็เคยมีแล้วนั่นก็มีมาใหม่เออก็ต้องเอาโปรโมชั่นมาถล่มกันอ่ะทีเนี้ยมันก็เลยเป็นที่มาว่าอ่ะแล้วทำไมเราไม่มีใครที่สามารถไปคุยกับ user ได้ก่อนเนาะเพื่อให้รู้ว่าสิ่งที่ user ต้องการจริงๆอ่ะหรือว่าเขาชีวิตเขามี pain point
อ่
อะไรอยู่ในชีวิตประจำวันอ่าเราจะได้เอา mobile app หรือแพลตฟอร์มที่เราออกแบบอะมาตอบโจทย์ของเขาตรงนั้น
อืม
ทีนี้เรารู้ไปแล้วว่า UX UI คืออะไรนะคะ ต่อไปขอถามพี่นนท์ว่า แล้วตำแหน่งแต่ละสายงานของ UX UI เนี่ยค่ะ เขาทำอะไรกันบ้าง
อย่างที่ทีมเราครับ ทีม User Interface มันก็จะมี
ค่ะ
อ่ามี UX Researcher
ค่ะ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ถัดมาของเราจะแยกเป็น Visual Designer อีก
อ่า
อ่าที่ดูเรื่องแบบการออกแบบสื่อสารในในรูปแบบของ Visual นะครับ แล้วก็จะมี UX Writer
อ่ะ
ซึ่งซึ่ง UX Writer ของเราอ่ะไม่ได้ดูแค่ข้อความตอนช่วงที่ทำ UI
อืม
UX Writer เราเข้าไป touch ตั้งแต่ตอนที่ทีม Visual Designer อะเริ่มออกแบบความสวยงามรูปร่างหน้าตา แล้วก็สิ่งที่อยากอยาก communicate ออกมาในรูปแบบของ Visual ส่วน UX Writer เองอ่ะก็เขาก็จะเข้าไปดูเรื่องแบบ Brand Personality
อ่า
อ่าว่าแบบเราจะใช้ข้อความยังไงเพื่อสื่อถึง Brand Personality ที่ตรงกับสิ่งที่ Visual Design ออกแบบมาอ่าที่
อืม
UX Writer เราจะประกบตั้งแต่ตอนนั้นเลย อ่าทีเนี้ยพอไปถึงฝั่งที่เป็น UX UI Designer อะมันจะเป็น process ที่หลังจากที่ทางทีม Visual และ UX Writer อะอ่าสรุปผลแล้วก็ทำข้อมูลออกมาระดับหนึ่งละอ่าก็ส่งมาถึง UX UI Designer เพื่อจะสร้างฟีเจอร์เอามาแตกเป็นฟีเจอร์ตามที่ Business ต้องการ
อยากรู้ค่ะว่าเราอาจจะได้ยินคำว่า UX แล้วก็ UI Designer คือ
อ่า ครับ
UX กับ UI เนี่ยค่ะคือทำงานแตกต่างกันไหมคือคนละตำแหน่งหรือเปล่าหรือว่ามันคือตำแหน่งเดียวกันนะคะ
จริงเออจริง ๆ แล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นเรียกว่า UX UI Designer อะครับจริง
ค่ะ
ๆ เราที่เมืองไทยพยายามแยก UX Designer ออกมาจาก UI
อ่ะ
เพราะว่าคนที่เป็น UI อ่ะส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์
อืม
พอต้องถูกจับไปคุยกับ user อะเขาก็จะแบบอึกอึกอักอักพูดไม่ถูกเนาะอ่า
อ่า
มันจะมีดีไซเนอร์ไม่กี่คนหรอกที่แบบเป็น extrovert อยากคุยกับ user คนกลุ่มนั้นเขาก็จะผันตัวเป็น UX Designer เพราะว่าการเป็น UX Designer มันมีแบบ process ขั้นตอนหลายอย่างมากเช่นตั้งแต่การแบบ
อืม
interview ถัดมาต้องทำการ cross check ว่า competitor ของแพลตฟอร์มที่เราอาจจะต้องทำแข่งกับเขาว่ามีอะไรอยู่บ้าง เออเราก็ต้องเอา Data นั้นมาวิเคราะห์อีก เออซึ่งส่วนพวกเนี้ยคนที่เป็นดีไซเนอร์มักจะไม่ค่อยชอบ Data กลายเป็นว่าคนที่ทำแบบสายงาน UX เนี่ยก็จะเริ่มมีความ specific มากขึ้น แล้วก็ต้องมี process ที่มากขึ้นเพื่อให้ได้ข้อมูลจาก user ที่ถูกต้อง
อืม
พอ process มันเริ่มเยอะขึ้นครับ สิ่งที่ตามมาก็คือถ้าให้ UI designer อะ นั่งรอให้ UX ทำงานเสร็จเออมันก็จะเหมือนแบบเขาเรียกว่าถ้าถ้าการทำงานของ ไอ ที ก็เรียกว่า waterfall อะมันก็จะไหลไปเรื่อยๆมันก็มันก็เสียเวลาอยู่นาน
อ่ะค่ะใช่
แต่จริงๆแล้วว่า business ไม่เคยให้เวลาที่เป็นไปได้จริงๆแต่ว่า สิ่งที่ตามมาก็คือเราจะทำยังไงให้แบบคนที่เป็น UI designer อะสามารถมาช่วยลด process ของ UX หรือเข้ามาร่วมกับ UX ฉะนั้นมันจะมี process บางอย่าง เช่นตอนที่ลงไป interview อาจจะมี UX designer lead
อ่ะ
อ่า UX หรือเป็น UX researcher ช่วย lead แล้วก็ UI designer เข้าไปช่วยอาจจะไปช่วยจดอ่าช่วยหรือถ้าแบบมีคำถามอะไรที่สงสัยก็ถาม
เข้ามาช่วยด้วย อืม
กลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้ role UI Designer ก็เลยต้องมีคำว่า UX เพิ่มเข้ามาด้วย
อืม
เพื่อให้สามารถเข้าไปประกบและช่วยทำงานบางอย่าง ให้เพื่อให้ process มันเร็วขึ้นได้
อืม
แล้วถ้าอย่างเงี้ยค่ะพี่นนท์เรามีทั้ง Product ที่เป็นเว็บแล้วก็แอปพลิเคชันนะคะอยากถามว่า
ครับ
UX UI Designer เนี่ยดูแลทั้งสอง part นี้เลยไหมคะหรือว่าดูแลแบ่งกันยังไงบ้างเออเฉพาะส่วนยังไง
เฉพาะส่วน หรือว่ายังไง
เออจริงๆ
บ้างอะ
ด้วยความที่อ่าอย่างที่ Beacon Interface อะเราเรามีจำนวนดีไซเนอร์ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อืม
อ่าฉะนั้น UX UI Designer ในหนึ่งโปรเจกต์ถ้ามีทั้งเว็บและแอปอะเราก็จะแยกคนที่ไปดูแลอาจจะเป็นดีไซเนอร์หนึ่งค้นดูเว็บไซต์
โอ
แล้วก็อีกสักสองคนดู
ดูแอป
อ่าดู mobile app เพราะว่าอ่า
อืม
mobile app มันบางครั้งมันจะมีข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างที่เวลาทำ UI screen อะเราจะต้องส่งต่อไปให้กับ iOS developer Android developer อ่า iOS เนี้ยก็จะเป็น screen size หนึ่งอ่าครับส่วนบน
อ่าแบบนี้
Android เราก็จะมีอีกหนึ่ง screen size เอออีกหนึ่งไซส์เพื่อให้
อีกสายหนึ่ง
developer สามารถสเกลไป
อ่า
ได้หลากหลายของ Android
อยากรู้เรื่องของ workflow ในการทำงานบ้างค่ะพี่นนท์ว่าทีมพี่นนท์อ่ะคือต้องแบบมีการทำงานยังไงคือต้องคุยกับฝั่ง business ไหมคุยกับฝั่ง dev อะไรเงี้ยค่ะมันมันมี process ยังไงค่ะ
ใช้คำว่าด้วยความที่เราเป็นทีมที่อยู่ภายใต้กสิกรเนาะ
ค่ะ
เอ่อฉะนั้นงานประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นเกี่ยวกับ
ค่ะ
financial แล้วก็ support ฝั่ง
อ่าฮะ
KBank ครับ process ส่วนใหญ่ของงานที่เราต้อง support ฝั่ง KBank นะครับเอ่อเราก็ต้องเริ่มคุยตั้งแต่แบบ product owner ที่มาจากฝั่ง
อืม
KBank ก่อนที่ที่ดูแลเรื่อง
อ่า
business ต่างๆอ่าเริ่มเริ่มจากการที่ลงไปทำ research ซึ่งซึ่งพอได้ผลตรงนั้นเสร็จแล้วอะเราก็จะไปอย่างที่บอกก็คือเราไปอะไรกับฝั่ง business แหละ
ค่ะ
อ่าแล้วแล้วจากนั้นเราก็จะเข้า process ของทางทีม Visual Design อ่าบวกกับ UX Writer ที่เข้ามาช่วยดูเรื่อง
อืม
brand personality เสร็จตรงจุดนั้นแล้วก็จะมีการอ่าอาจจะมีการ confirm กับผู้บริหารนิดนึงว่าแบบเนี่ยสิ่งที่ออกแบบมาตั้งต้นให้เห็นเนี่ยเออมันจะหน้าตาประมาณนี้นะอย่างน้อยเพื่อให้ผู้บริหารสบายใจว่าแบบโอเคเขารู้สึก happy ไม่ใช่ว่าไปเห็นตอนท้ายเลยหลังที่ UI เสร็จแล้วอะไรเงี้ย
เห็นเหมือนกับว่าแบบใน process ที่เรากำลังทำไปด้วยแล้วก็มีการอัปเดตไปด้วยนิดนึง
อ่า ใช่ ใช่
โอเค
ซึ่งทีม UI ก็จะดูแลตั้งแต่การออกแบบ UI ให้ตรงตามฟีเจอร์ UI Designer ก็จะอยู่จนถึง process สุดท้ายที่ลงไปช่วย UAT เพื่อให้มั่นใจว่างานดีไซน์ของเราเมื่อออกไปเป็น
อืม
production แล้วอะมันตรงกับที่ดีไซน์
ตรงกับที่วางไว้อืมทีนี้อยากจะรู้เรื่องของ
ครับผม
hard skill บ้างค่ะว่าสำหรับน้องๆหรือว่าคนที่สนใจอยากจะมาทำงาน UX UI Designer อะค่ะต้องมี hard skill อะไรบ้างแล้วก็ tools หรืออะไรต่างๆที่ใช้อะค่ะมีเครื่องมืออะไรบ้างค่ะ
โอเค hard skill หลักของ UX Designer ก็คืออ่าหนึ่งคือคุณต้องเข้าใจพื้นฐานในการออกแบบ UI
ค่ะ
ครับเอ่ออันนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก คุณต้องรู้ว่าเว็บไซต์ณปัจจุบันมีการแบบเอ่อออกแบบเป็น responsive design มีการ scale breakpoint เท่าไหร่อ่าที่ที่เหมาะสมณปัจจุบันนะครับ รวมถึงถ้าเป็น mobile app มีเทคโนโลยีอะไรอยู่บ้างตอนนี้ที่ที่ต้องทำเช่น เราเรียกว่า native app ก็จะมี iOS Android นะครับ
ค่ะ
หรือถ้าเป็น hybrid ก็จะเป็น Flutter แล้วก็ควรจะเข้าใจว่าเวลาที่เราจะต้องอาออกแบบ UI เสร็จแล้ว เราจะมีการสื่อสารไปถึง developer ยังไงอ่ามีการ hand off งานส่งให้ developer ด้วยรูปแบบไหนที่ทำให้เกิดความผิดพลาดน้อยที่สุด อันนี้เป็น hard skill หลักที่เวลาที่เอ่อทีมเรามองหาคนอะเราจะสังเกตประมาณ
อืม
สามเรื่องนี้
ค่ะก็ใครที่กำลังสนใจนะคะก็อย่าลืมนะคะพี่นนท์บอกไปแล้วก็ไปฝึกตรงนี้มานะคะเรื่องของ hard skill เนาะ
ครับผม ทีเนี้ยหลังจากที่มี hard skill แล้วเนาะในส่วนของ
ค่ะ
tool อะครับก็ต้อง relate กันไป เช่นอย่างทีมเราเองก็จะใช้ Figma อย่างทีมเราถ้าเป็น mobile app เนี่ยเรายังพบว่า tool อย่าง Zeplin อ่ะมันยังช่วยให้ hand off ไปถึง mobile app ได้ง่ายกว่า developer สามารถเอาไปจัดการต่อได้เองโดยที่ไม่ต้องมา request อะไรหลายอย่างทีมเรา
ค่ะ
หรือว่าถ้าต้องมีการทำ screen flow อ่าเราสามารถจบใน Figma ได้ไหม หรือว่าอาจจะต้องใช้ tool ตัวอื่นเสริม อันนี้ก็แล้วแต่คนถนัด
ค่ะพี่นนท์ได้เล่าเรื่องของ hard skill กับ tools ใช้ไปแล้วใช่ไหมคะเข็มอยากถามเพิ่มว่า soft skill ที่ชาว UX UI ต้องมีเนี่ยค่ะพี่นนท์มีอะไรบ้างที่ควรจะเพิ่มเติมเข้ามาจากตัวพื้นฐานที่เราใช้ทำงานนะคะพี่นนท์
เอ่อ soft skill ที่สำคัญที่สุดคือทักษะเรื่องการสื่อสาร
ค่ะ
มี soft skill ในการสื่อสารเพื่อลงไปพูดคุยหรือแบบอ่ะอย่างน้อยลงไปช่วยถามคำถามอะไรบ้างที่แบบตอนเราฟังเรารู้สึกสงสัยเพื่อมันจะได้ช่วยให้ได้ insight อะไรมากขึ้น
อืม
ครับสำคัญครับ
จริงๆก็คือสำคัญมากเลยเพราะว่าเราต้องคุยกับคนนะเพราะว่าเราทำ product ที่แบบคนต้องใช้งานนะคือต้องรู้เรื่องของคนแล้วก็เรื่องของการสื่อสารเนี่ยเยอะมาก
ขอเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะแล้วก็อีกสำคัญอย่างคือเรื่อง
ได้
time management
ๆอืม
อ่าไม่ว่าจะเป็น manage เรื่อง time ของการทำงาน timeline ของการทำงาน หรือ manage เรื่องการประชุมเอ่อเพื่อให้เรามีเวลาทำงานได้มากขึ้นครับอันนี้พี่ว่าเป็นเป็นอีกอันหนึ่งที่สำคัญ
อืม
ทีนี้อยากถามความท้าทายบ้างในงานสายนี้อะค่ะจุดไหนที่นนท์รู้สึกว่ามันคือความท้าทายในด้านงานนี้โดยเฉพาะ
ความท้าทายสำหรับ UX UI จริงๆแล้วอะคือตอนที่เราจะ manage expectation ของของฝั่ง business ยังไง
อืม
เอ่อว่าสิ่งที่เขาต้องการกับเวลาที่เขาสั่งแก้งานเอ่อเราจะทำยังไงให้แก้ไขได้ทันเออแล้วมันจะอยู่ในเวลาที่ที่ตีทำลายไว้อ่ารวมถึงเมื่อไหร่ก็ตามที่เราร่วมงานกับ developer ที่เราไม่เคยทำงานด้วยมาก่อนเออเราจะมีการสื่อสารกันยังไง เพื่อเวลาที่เราส่งงานไปแล้วเขาสามารถนำงานของเราไปบิวออกมา
อืม อืมได้ตามที่เราแบบ
เป็น production จริงใช่ตามที่เราการเออ
ตั้งไว้ ทีนี้ถามถึงโปรเจกต์บ้างค่ะว่าโปรเจกต์ไหนที่พี่นนท์รู้สึกว่าทำมาแล้วท้าทายหรือว่าสนุกที่สุด
พี่ก็ยังรู้สึกว่าโปรเจกต์ K PLUS เป็นโปรเจกต์ที่สนุกที่สุด เพราะว่าทีมที่ทำ K PLUS เก่งมากเอ่อไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ทีม
อืม
Business ฝั่ง K-Bank ครับเออเขาเขาเขามีความเข้าใจมีความ
ค่ะ
empathy ใน user สูงมากเออทำให้ทีมเราทำงานได้ง่ายขึ้นเพราะเราฟังเราเชื่อใจทีมดีไซน์ของเรา ทีม Developer ก็เป็นทีมภายในของ KBTG เอ่อก็ทำงานด้วยกันมาแบบ สี่ห้า ปีแล้วเราก็รู้แล้วว่าต้องทำยังไง
อืม
ในการสื่อสารกันครับมันก็เลยกลายเป็นโปรเจกต์ที่แบบทั้งท้าทายและสนุก รวมถึงแบบจำนวน user ที่แบบจะแตะ ยี่สิบ ล้าน
โอ้
อ่าอะไรเงี้ยครับมันก็จะมันทำให้เรารู้สึกว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เอ่อเราทำ product ออกไปแล้วมีคนใช้งานเยอะๆเออมันมันทำให้เรารู้สึกว่าเออใครๆก็รู้จัก product ชิ้นนั้นแล้วเขาก็พอเขารู้ว่าเราเป็นคนทำบางครั้งเขาก็จะ feedback ในสิ่งที่ดีบางครั้งก็ feedback ในสิ่งที่ไม่ดีเราเก็บไว้แล้วเราก็เออเอามาสื่อสารกับทีม business ต่อว่าเออเราจะแก้ไขมันยังไง
อืม
เข็มถามเพิ่มเติม career path ของงาน UX UI เนี่ยค่ะพี่นนท์เรามี career path ยังไงบ้างเผื่อว่าคนดูทางบ้านเนี่ยค่ะกำลังสนใจเลยว่าโอ๊ยฉันจะมาสายนี้แหละ
อ่าโอเค อันนี้พี่ขออ้างอิง career path ของที่ทีม Beacon Interface ก่อนแล้วกัน
ได้ค่ะพี่นนท์
เพราะว่าทีม Beacon เรามี career path สองแกน ครับแกนแกนแนวนอนอ่ะด้วยความที่เรามีทั้ง user researcher user designer UX writer
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆ แล้วเรามี motion designer ด้วยอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ
อืม
แล้วก็เป็น UX UI designer จากการเรียนรู้เนี่ยตามแนวนอนแล้วนะอ่ามันก็จะมีการเรียนรู้ตามแนวตั้งอีก
ค่ะ ค่ะ
เออทีเนี้ยการเรียนรู้ตามแนวตั้งก็คือเหมือนจากที่ถ้าสมมติว่าน้องในทีมอ่าอยากเริ่มโตขึ้นแล้วรู้สึกว่าไปอยากไปอยู่ใน Product ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เราเราก็จะสนับสนุนให้เขาอ่าลองลงไป lead Product นั้นอ่าแล้วก็ลองดูว่า เขาสามารถ handle ได้ด้วยตัวเองไหม ถ้าไม่ได้ก็จะมีเราส่งน้องที่เป็น junior ช่วยไปช่วยประกบ
อืม
อ่าเชื่อเพื่อให้แบบน้องเขาจะได้ฝึกส่งต่องานหรือการ assign งาน มันก็จะทำให้เขาเติบโตเข้าใจ business มากขึ้นด้วย รวมถึงว่าเขาก็จะรู้ว่าแบบอ่าเขาควรจะบริหารจัดการ resource ของทีมยังไง
อืมอยากรู้ว่าการทำงานของงานดีไซน์อะค่ะ junior senior ลักษณะงานแตกต่างกันไหมหรือว่าถ้าเกิดไปเป็นแบบ head แล้วอะไรเงี้ยคือเรายังจะต้องแบบทำการดีไซน์ไหมหรือว่าต้องดูแลภาพรวมหรือว่ายังไงคะพี่นนท์
เอออย่างในทีมของ Beacon Interface นะครับดีไซเนอร์ทั้งหมดอ่าเราเราจะมีตำแหน่งในการแบ่ง level Junior Senior ตั้งต้น Junior ก็จะเรียกว่าดีไซเนอร์
อ่า
อ่าแล้วพอขึ้นไป Senior หน่อยก็จะเป็นอ่า Advanced Designer พอเป็น Head ก็จะกลายเป็น Senior Designer สูงขึ้นกว่านั้นก็คือคนที่ดูแลทั้งหมดอ่ะเราเรียกว่า Principal Designer
อืม
นะครับเออคนที่เป็นดีไซเนอร์เราก็จะคาดหวังว่าเขาสามารถ handle project เล็กๆได้ด้วยตัวเองอย่างน้อยหนึ่งโปรเจกต์หรือถ้าลงไปโปรเจกต์ที่เป็นขนาดกลางหรือขนาดใหญ่เขาก็สามารถลงไปช่วยงานฝั่งคนที่เป็นแบบ
อืม
senior ขึ้นมาได้หรือคนที่เราเรียกกันว่า Advanced Designer ได้นะคนที่เป็น Advanced Designer ก็จะดูโปรเจกต์ขนาดกลางขนาดใหญ่
อ่า
อ่าโปรเจกต์ขนาดใหญ่อาจจะมี Advanced Designer มากกว่าหนึ่งคนลงมาช่วยกันครับคาดหวังว่าเขาจะสามารถทำให้ตัว Product สามารถส่งต่อ Developer แล้วออกมาได้ตามที่กำหนดไว้
ทีนี้อยากจะรู้เพิ่มค่ะว่าเรื่องของ demand แล้วก็ supply ดีกว่าค่ะในสายงานของ UX UI อะค่ะตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้างพอจะรู้ไหมคะว่าฝั่งคนหางานเนี่ยที่เขาอยากจะมาสมัครตรงเนี้ยค่ะคือแบบมันเข้ามายากไหมในวงการ UX UI Designer อะค่ะ
ของสำหรับ Beacon Interface ละกันนะครับ
อ่าค่ะได้เลย
ใช้คำว่ามีคนสมัครเข้ามาเรื่อยๆอ่าแต่ว่าเราค่อนข้างมีความในการคัดคนที่ยากขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
เหมือนก็แบบทางหัวหน้าผมเองก็ standard ค่อยๆสูงขึ้นเวลารับคนครับ ประสบการณ์ของคนที่ผู้สมัครเมื่อเทียบกับน้องที่อยู่ในทีมเราที่มีประสบการณ์ใกล้เคียงกันฝีมือเขาเท่ากันไหมหรือว่าเขาเก่งกว่าถ้าเก่งกว่าเราก็ยินดีเราเราอยากรวมคนที่เป็นแบบเกรด
อืม
A เข้ามาอยู่ในนี้เพื่อเพื่อให้มันสร้างช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆออกมาได้แล้วก็พอพอคนเกรด
อืม
A เขาได้ทำงานด้วยกันกับคนเกรด A อ่ะเออเขาก็รู้สึกว่าแบบ
อืม
สนุกเออแล้วได้มีการพัฒนาตัวเอง
อืม
ที่อะไรที่ไม่ถนัดไปหาคนที่ถนัดกว่าเขาก็จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยครับ
อืม
น่าสนุกมากๆ อ่าเรารู้ไปแล้วว่าที่ KBTG มีแต่คนเก่งๆ เข็มอยากรู้ต่อเลยว่า culture ในการทำงานของที่เนี่ยค่ะพี่นนท์เป็นยังไงบ้าง ถ้าเข้ามาแล้วจะกดดันไหมมีแต่คนเก่งๆ หรือว่ามีอะไรให้ได้เรียนรู้บ้างคะพี่นนท์
โอเคเอ่อจากที่พี่อยู่ที่นี่มาประมาณ สี่ ปีกว่าเกือบห้า ปีเนาะเอ่อ culture ที่พี่สัมผัสได้หนึ่งอย่างคือที่ KBTG สนับสนุนให้เกิดการเรียนรู้ นะครับเราเรามีทีม Academy ที่คอยหาคอร์สดีๆ มามาสอนภายใน พนักงานสามารถเข้าไป register เรียนเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ หรือสนใจอยากจะไป join event
ค่ะ
ที่อยู่ทั้งเมืองไทยและต่างประเทศทาง KBTG ก็มีงบสนับสนุนตรงส่วนนี้ สอง พี่สัมผัสได้ว่าด้วยความที่ KBTG มีตอนนี้มีพนักงานด้าน ไอ ที ประมาณ พันแปดร้อย กว่าคนแล้วมันค่อนข้างเยอะมาก ฉะนั้นในแต่ละโปรเจกต์ที่ลงไปอะครับจะมีพนักงาน ด้านต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะสนับสนุนทำให้ทำยังไงให้มันสามารถทำงานเป็นทีมร่วมกันได้ สามารถสร้าง product ออกมาเพื่อให้ออกมาได้เร็ว แล้วก็ไม่เกิดข้อผิดพลาด ส่วน Beacon Interface อ่าเช่นกันครับ ก็สนับสนุนให้ดีไซเนอร์เกิดการเรียนรู้ อย่างที่พี่เล่าไปว่าดีไซเนอร์ทุกคนสามารถกระโดดไปเรียนรู้กับ Specialist ในด้านต่างๆ ภายในทีมของเราได้ เราพยายามหา Specialist ที่เก่งที่สุดในเรื่องต่างๆ มาเพื่อ เพื่อให้น้องๆทุกคนมั่นใจว่าเวลาที่เขาไปเรียนรู้เขาได้เรียนรู้จากสิ่งที่ดีที่สุดจริงๆ
จริงๆก็คือเป็น culture การทำงานที่แบบว่าหลายๆคนอ่ะต้องใฝ่ฝันอยู่แล้วแหละเพราะว่าในการทำงานอ่ะคือมันหยุดเรียนรู้ไม่ได้อยู่แล้วมันต้องเรียนรู้ตลอดเวลายิ่งเทคโนโลยีด้วย
อ่า
อะไรมันอัปเดตตลอดเวลาก็คือที่เนี่ยก็คือส่งเสริมเต็มที่
ใช่
โอเคค่ะสรุปได้เลยว่า culture ของที่ KBTG เนี่ยมาร่วมงานกับ KBTG แล้วสนุกแน่นอน เพราะว่าได้เรียนรู้ได้ทำงานเป็นทีมเวิร์กมีอะไรให้ท้าทายอยู่เสมอเลยนะคะ
ครับ ครับผม
ใช่อยากจะมาขอคำแนะนำพี่นนท์บ้างค่ะสำหรับการเตรียมตัวคนที่สนใจอยากจะทำงาน UX UI Designer ค่ะว่าเขาควรเตรียมตัวยังไงเริ่มจากน้องๆมัธยมก่อนเลยค่ะพี่นนท์ว่าควรเข้าคณะไหนควรมีความสนใจเรื่องอะไรหรือว่าควรที่จะเสพสื่อเสพอะไรยังไงบ้างอะค่ะ
จริงๆ พี่เชื่อว่าน้องๆ หลายๆคนตอนนี้น่าจะแบบอ่ะเล่น ไอ จี
อ่า
อ่าเล่น TikTok เขาเรียกว่า Design Agency หลายที่เริ่มเริ่มโปรโมทงานของตัวเองใน ไอ จี หรือว่าโปรโมทเป็นความรู้พออ่านแบบเทคนิคหรือการออกแบบความรู้ในใน ไอ จี เราก็อาจจะมาจ้างงานเขาต่ออะไรครับก็จริงๆแล้วแค่หาลองหาให้เจอสักหนึ่งเจ้า แล้วลองกด follow แล้วเดี๋ยว ไอ จี มันจะช่วย suggest อ่าความรู้เกี่ยวกับด้าน UI ถ้าต้องการ ที่เป็นแบบพวก community ก็อาจจะแบบลงไปที่ Facebook สำหรับในเมืองไทยอ่ะ community อย่างในใน Facebook ค่อนข้าง active แล้วก็คนที่มีประสบการณ์การทำงานด้านเนี้ยเออมักจะอยู่ใน Facebook ค่อนข้างเยอะ
แล้วถ้าเกิดอยากเข้ามหาลัยบ้างอะค่ะคือควรที่จะเข้าคณะไหนคือมีคณะอะไรที่เกี่ยวกับ UX UI โดยเฉพาะไหมหรือว่าจริงๆแล้วมันคือเรื่องของดีไซน์เรื่องของอะไรเงี้ยค่ะพี่นนท์
จริงๆ เท่าที่พี่รู้ตอนเนี้ยจริงๆ มันน่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์เป็นหลักอ่าจริงๆ
อ่า
น้องในทีมส่วนใหญ่มาจากสถาปัตย์
อ่
อ่า
จริงๆก็เรื่องของการออกแบบ
า
ใช่
มัลติมีเดียหรือว่าสถาปัตย์หรือว่า graphic designer อะไรก็คือสามารถแบบไปเรียนตรงนั้นได้ถ้าสนใจเรื่องดีไซน์ก่อน
ใช่มา อืม ใช่ ใช่ ใช้ใช้คำว่ามันก็ UX UI มันเป็นแค่ part หนึ่งอ่าแต่จริงๆ
อ่า
ตอนที่เราเข้าไปเรียนมหาลัยอ่ะเขาจะปูพื้นเรื่องการออกแบบทั้งหมด
ค่ะ
แล้วคุณค่อยไป ดูว่าคุณถนัดด้านไหนต่อเช่นอาจจะเป็นแบบแฟชั่นดีไซน์เออหรือถ้าคุณอยากทำที่เป็นแบบ
อืม
digital platform ก็จะแบบ UX UI อ่า skill การทำ research ยังไง ก็จะได้เรียนมันอยู่ในพื้นฐานนั้นอยู่แล้วครับ
แล้วถ้าเกิดคนที่อยากย้ายสายงานนะคะพี่นนท์คือเขาควรที่จะเริ่มต้นตรงไหนในการที่จะมาแบบเป็น UX UI Designer อะค่ะ
พี่มองว่าตอนนี้มีคอร์สที่เป็นเขาเรียกว่า boot camp ออกมาค่อนข้างเยอะเนาะข้อดีคือเขาจะสอนใน
อ่า
process ที่เทรนด์ของโลกเนี่ยในสายงาน UX UI หรือว่าอาจจะเป็นสายงาน UX Designer เนี่ยเขาจะสอนออกมาค่อนข้างละเอียดมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือด้วยความที่มันเป็น boot camp ระยะเวลามันสั้น เราอาจจะได้เรียนรู้แต่ละเรื่องเล็กๆน้อยๆฉะนั้นเราควรหาจุดแข็งให้เจอว่าอะไรคือสิ่งที่เราชอบ ถ้าสมมติว่าน้องที่อยากเปลี่ยนสายงานฟังอาจจะดูแล้วในคลิปนี้อาจจะเห็นว่าอย่างทีมเราก็มีทั้ง user research มีทั้ง UX writer มี motion designer มี visual designer อะไรอย่างเงี้ยครับ UX UI ลองไปลงคอร์สเฉพาะด้านพวกนั้นให้หมดก่อน แล้วดูว่าเราถนัดหรือเราชอบอะไร เราจะได้รู้ว่าเวลาที่เราไปเป็นดีไซเนอร์แล้วเรามีความสุขกับการเรียนรู้เรื่องอะไร เพราะสุดท้ายแล้วอะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราย้ายสายอะเราต้อง spend เวลากับมันค่อนข้างเยอะมาก เพื่อจะเรียนรู้แล้วก็เข้าใจหรือว่า แม่นใน process ต่างๆ
พอจะแนะนำเพิ่มเติมไหมคะว่าสามารถติดตามข่าวการเปิดของ Bootcamp ที่ไหนได้บ้างอะค่ะเผื่อ
หรืออาจจะเป็นชื่อ
อืม
อ่า
ของ community ก็ได้ค่ะแบบ Facebook Page
ค่ะ
อ๋อ
อะไร Facebook Group อะไรแบบเนี้ยค่ะ
โอเคตอนนี้ที่พี่เข้าบ่อยๆ แล้วก็เห็นการ active บ่อยๆ
อ่า
ก็จะมี UX Thailand
ค่ะ
อ่านี่หนึ่งกลุ่มแล้วก็ Design New
อืม Design New
เอ่ อใช่ของน้องนัทอัน Design New นะครับ อันเนี้ยก็ก็มีการอัปเดตบ่อยๆ แต่ตอนนี้น้องนัทจะค่อนข้างโฟกัสเรื่องการทำ Design System ถ้าเป็นเรื่อง Tool อย่าง
ค่ะ
Figma ก็จะมี Friend of Figma Bangkok อัปเดตเรื่อง Tool อย่าง Figma ว่าฟีเจอร์ใหม่อะไรออกมา หรือกำลังจะมีอะไรออกมา เพื่อให้แบบคนที่เป็น UX Designer แล้วใช้ Figma ได้ปรับตัวเรียนรู้ทัน
โอเคค่ะ ทีนี้อยากจะมารู้เรื่องของการทำเรซูเม่แล้วก็ portfolio แล้วค่ะพี่นนท์ว่าถ้าอยากจะมาเป็น UX UI Designer ควรที่จะทำเรซูเม่แบบไหน portfolio แบบไหนค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้หลายๆยังยังเห็นหลาย ๆ คนยังเป็นอยู่คือการใส่แถบพลัง
ค่ะ
skill
มาอ่าแถบว่าว่าแบบ skill ที่เรามีมีพลังเท่าไหร่
แล้วก็มีขีดมาตรงกลางแต่ไม่รู้เลยว่าเท่าไหร่
ใช่ อ่าเออใช่ซึ่งซึ่งพี่แนะนำว่าเอาแบบเอาแถบพลังนั้นออกนะครับ
อ่า
แล้วอาจจะเขียนว่าแบบคุณมีประสบการณ์กับ skill นั้น
อืม
มากี่เดือนแล้วกี่สัปดาห์แล้วอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์มากกว่า ส่วนใหญ่เราจะดูแค่ว่าแบบอ่าจบด้านไหนมาแล้ว
อ่า
ทำงานตรงสายหรือไม่ตรงสายอ่าแบบอ่าถ้าทำงานเปลี่ยนสายมาเราก็จะเริ่มแบบเอ๊ะสนใจเลยเหมือนกันนะว่าแบบเออทำไมถึง
อืม
เปลี่ยนงานมาแล้วเปลี่ยนงานมานานเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับถัดมา portfolio โอเค
ค่ะ
คนที่เป็น UX UI Designer อะครับควรจะมี portfolio ที่ผ่านงานการทำ Product ถ้า Product ยังไม่สามารถ run เป็น Product จริงได้ ก็ควรจะมี process ที่ชัดเจนว่า process ขั้นตอนในการทำ UX มี process อะไรอยู่บ้างก่อนที่จะออกจะมาเป็น UI มีกระบวนการคิดยังไง อย่างที่บอกคือไม่จำเป็นต้องลงไปทำเองทั้งหมด แต่อย่างน้อยขอให้มีส่วนร่วมหรือเข้าใจว่าในแต่ละ process คนที่ทำอ่ะเขาทำอะไรไปบ้างแล้วเขาได้ insight อะไร ถ้าสมมติว่าไปถึงขั้นตอนสัมภาษณ์อ่ะเอออะไรที่คณะกรรมการสัมภาษณ์ถามก็ยอมรับไปตรงๆครับว่าแบบอ่าตรงนี้เราตัวน้อง
ค่ะ
candidate ไม่ได้ทำนะ
อ่าดูส่วนนี้นะ
อ่าใช่ใช่เราเราดูในส่วนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับส่วน part ที่เป็น UI อ่ะพี่มองว่าควรจะเป็นตั้งแต่การออกแบบ UI แล้วก็วางเขาเรียกว่า Screen Flow อ่าเพื่อให้เห็นว่าแบบ User Journey ของแต่ละฟีเจอร์เป็นยังไง เรา hand off หรือส่งงานให้ developer ทำงานต่อยังไงได้บ้าง แล้วถ้าเป็นไปได้เล่าเสริมหน่อยว่าถ้าเราเคยส่งงานให้ developer ทำงานต่อจริงๆอ่ะเราเจอปัญหาอะไรบ้างเราแก้ปัญหานั้นยังไง
ปกติแล้วค่ะเวลาที่เราสัมภาษณ์คนเข้ามาหรือว่าคัดคนเข้ามาในทีมอะค่ะคือมันต้องมีการทำ test อะไรไหมคะสำหรับงานดีไซน์งาน UX UI อย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆ ถ้าฝั่ง UX UI เองไม่ค่อยมี test ครับ
อ่า
เรามักจะจบได้ด้วยแบบ ซี วี บวกกับ Portfolio จริงๆ Portfolio อ่ะเป็นตัวหลักเลย
อ่า
เพราะว่าถ้ามาถึงขั้นตอนการสัมภาษณ์ของทีมเราแล้วอะครับ
ค่ะ
เราก็จะถามเจาะลงใน Portfolio นั่นแหละ
แล้วพอผ่านด่านการคัดเลือกและจนมาถึงการสัมภาษณ์เนี่ยค่ะพี่นนท์มีคำถามไหนไหมคะที่ถ้าเตรียมตัวมาได้ก่อนก็จะดีมากๆเลยหรือว่าคำถามไหนที่แบบพี่นนท์พอไกด์กับคนดูนิดนึงว่าเข้ามาเจอผมแล้วผมจะถามคำถามประมาณนี้ค่ะ
บีทีม Beacon เองเนาะเออ
ค่ะ
ก็จริงๆ ยอมรับว่าออกสื่อหลาย ๆ ที่อยู่นะครับ
อ่า
ทั้งทั้งแบบเอ่อ Secret Sauce ของ The Standard อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ฉะนั้นลองอยากให้น้อง ๆ ที่อยากจะมาสัมภาษณ์กับทีมเราอะทำการบ้านหน่อยว่าเออทีมทีมเราอะมีทำ product อะไร หรือแบบออกแบบ product อะไรไว้บ้าง แล้วก็มีคนที่เก่งในด้านต่างๆมีอะไรบ้าง
ค่ะ
เออนะครับ หรือว่าอย่างน้อยให้ดูว่าแบบเรามีการแบ่ง role การทำงานเป็นยังไงบ้างครับทำการบ้านมาหน่อย แล้วก็ตอบตัวเองให้ชัดเจนว่าตัวเองอยากอยากทำงานในจุดไหน อยากจะเติบโตขึ้นไปเป็นสายงานแบบไหน
อืม
ครับ
คนเข้ามาสัมภาษณ์หรือว่าสมัครงานกับเราอะค่ะพี่นนท์มองหาอะไรในตัวเขาหรือว่าเราจะมองหา passion อะไรจากเขาไหมหรือว่าไอเดียหรืออะไรเงี้ยค่ะมองหาอะไรในตัวคนที่มาสมัคร
จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็น role ไหนในทีมดีไซน์อะครับเราอย่างที่ผมบอกคือทีมเรายึดการออกแบบที่เรียกว่า human centric design เนาะ
ค่ะ
ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น role ไหนก็ตาม user research จนไปถึง UX UI Designer อะเราก็จะดูว่างานที่อยู่ใน portfolio เขาอะมีการดึงสิ่งที่เป็นเกี่ยวกับ user ออกมาได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็เขาสามารถแปลผลสิ่งที่ดึงออกมาได้ออกมาเป็นฟีเจอร์ หรือออกมาเป็น value ยังไงได้บ้าง อันนี้คือสิ่งที่เรามองหาที่สุดครับ เพราะว่าเราเราอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้คุยกับ user อ่าได้สัมผัสกับ user หรืออย่างน้อยถ้าคุณพูดไม่เก่ง แต่คุณเป็นคนช่างสังเกต เรามองหาคนที่เป็นคนที่ช่างสังเกต เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการสังเกตปุ๊บแล้วเราเก็บไปคิดต่อวิเคราะห์ต่อว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ยังไง พยายามทำความเข้าใจต่อไปว่า user กลุ่มนั้นๆ ที่มีการแสดงออกอาจจะไม่เหมือนกันเนี่ยเออหรือที่เราใช้คำว่า empathy มันจะทำให้เรารู้ว่าแบบเออการที่เราต้องออกแบบฟีเจอร์ใหม่ๆออกมาเนี่ยเราควรจะต้องระวังเรื่องอะไรบ้าง หรือเราควรจะเสริมเรื่องอะไรเพื่อให้ชีวิตเขาดีขึ้น
ความเข้าใจคนใช้งานหรือว่าผู้ใช้งานเนี่ยคือสำคัญมากๆ
ใช่ครับ
วันนี้นะคะก็ได้ความรู้เกี่ยวกับงาน UX UI Designer แล้วก็งานทีม Designer เนี่ยเยอะมากๆ ก็วันนี้ขอบคุณพี่นนท์มากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ก็ใครนะคะที่อยากจะทำงานสายนี้นะคะ ก็ได้ความรู้จัดเต็มแน่นอน ก่อนอื่นเลยอยากให้พี่นนท์ฝากช่องทางติดตามหน่อยค่ะว่าสามารถติดตามข่าวสารอะไรยังไงได้ที่ไหนบ้างค่ะ
ครับ ก็ถ้าสนใจอยากสมัครงานนะครับ ก็เว็บไซต์ เค บี ที จี ดอท เทค นะครับหรือว่าเข้าไปอยู่ใน
ค่ะ
Facebook เอ่อ KBTG ได้ครับผม
โอเค ได้ค่ะ ส่วนของ JobThai นะคะ ก็ฝากโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลยค่ะทุกคน แล้วก็สำหรับรายการ Career Unlock นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะให้เราเนี่ยเข้าไปพูดคุยกับใครก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะทุกคนมาปลดล็อกอาชีพที่น่าสนใจไปด้วยกันกับรายการ Career Unlock